ทุกคนคือเราตกใจมากเมื่อรู้ว่านักเรียนไทยเนี่ยถูกบูลลี่เป็นอันดับ 2 ของโลก คือเข้าไปดูข้อมูลจากนันยางเขาสำรวจมาว่ามีนักเรียนถูกบูลลี่ 600,000 คนต่อปี แล้วก็กระจายทุกโรงเรียนกระจายทุกจังหวัด คือคำที่คนส่วนใหญ่ใช้บูลลี่กันเป็นเรื่องของรูปลักษณ์เพศความคิดทัศนคติ เช่นแบบไม่สวยเลย ไม่หล่อเลยอ้วนจังดำจังผอมเตี้ยขาใหญ่สายเหลืองตลาดล่าง ที่ส่วนใหญ่จะถูกบูลลี่กันในช่วงม.1 ถึงม.6 มากที่สุด แล้วรู้ไหมว่าสิ่งที่นันยางทำรับเปิดเทอมคืออะไร เขาประกาศจุดยืน ยุติปัญหาการบูลลี่ในโรงเรียน เมื่อต้นพฤษภาคมที่ผ่านมา เขาให้นักเรียนนำรองเท้าคู่เก่าไปทำข้อความเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็ร่วมประทับรอยเท้าที่พื้น จนมันออกมาเป็นข้อความว่า Bully no more ย่ำให้เต็มที่แต่ไม่ย่ำยีใคร แล้วเขาก็ผลิตนันยางรุ่น Bully no more ออกมาจ้า ผลิตมาแค่ 2,566 คู่เท่านั้น ความพิเศษของรุ่นนี้คือไม่มีโลโก้นันยางค่ะ แต่จะใส่ข้อความคำว่าบูลลี่แล้วขีดเส้นแท้ ซึ่งนันยางเนี่ยเขาก็หวังว่าข้อความบนรองเท้าเนี่ยจะไปเตือนใจให้กับคนพบเห็น หรือคนที่กำลังจะบูลลี่คนอื่น คู่ special นี้เขาไม่มีขายทั่วไปค่ะเขามีกิจกรรมให้แลกรองเท้า ซึ่งเขาแลกกันเสร็จสรรพไปเมื่อช่วงต้นพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว โดยรองเท้าเก่าที่แต่ละคนเอาไปแลกใหม่ เขาจะส่งต่อให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้โอ้โห ทัดใจมาก สมแล้วที่เก่ามาตั้งแต่รุ่นพ่อ
เก๋าไม่เก๋าก็ลองไปถาม พ่อดูสิครับ
เราเชื่อว่าคนที่เปิดมาดูคลิปนี้น่าจะหยุดการบูลลี่ลงไปได้บ้าง ไม่ควรมีใครต้องโดนเหยียบย่ำให้ช้ำใจอีก และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เซลเฮียนำมาบอกต่อกันค่ะ